พูดถึงสูตรคูณแม่ศูนย์ถึงสิบสองนะคะ ฟังไม่ผิดสูตรคูณแม่ศูนย์ถึงสิบสองคือสูตรคูณแม่ศูนย์อะทุกคนจะรู้ในฐานะเลขศูนย์คูณกับเลขตัวใดก็ตามก็จะได้ศูนย์เสมอศูนย์คูณหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์คูณสองเป็นศูนย์ศูนย์คูณสามเป็นศูนย์ ศูนย์คูณสิบสองเป็นศูนย์ศูนย์คูณร้อยเป็นศูนย์ศูนย์คูณพันเป็นศูนย์แต่ทุกคนลืมลืมไหมว่าถ้าเกิดในประโยคอะมีบวกลบแล้วก็คูณในประโยคเดียวกันอะ แล้วมีเครื่องหมายที่คูณศูนย์อะ คำตอบอาจจะไม่ใช่ศูนย์เสมอไปเนยจะยกตัวอย่างเช่น ห้าบวกสอง ลบสามคูณศูนย์ ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเครื่องหมายบวกลบในทางคณิตศาสตร์เขาจะเป็นเครื่องหมายใหญ่ใหญ่กว่าคูณและหารมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอโจทย์เนี้ยทุกคนต้อง ทำเป็นวงเล็บ ตอนคูณกันนะก็คือสามคูณศูนย์เขาก็จะเขียนเป็นสามวงเล็บเปิดศูนย์แล้วก็วงเล็บปิดเพื่อให้รู้ว่ามันคูณกัน จะได้ว่าประโยชน์นี้ก็คือห้าบวกสองเป็นเจ็ด แล้วก็ลบกับลบกับอะไรสามคูณศูนย์เป็นศูนย์ก็คือจะได้เท่ากับเจ็ดลบศูนย์คำตอบนี้ก็คือเท่ากับเจ็ด ทุกคนต้องระวังนะว่าในทางคณิตศาสตร์ ทุกคนถ้าเกิดถ้าเกิดคนส่วนใหญ่นะในผู้ว่าคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจอในประโยชน์เดียวกันมีบวกลบคูณแล้วเห็นเลขสูตร ทุกคนอย่าไปตอบ x ตอบคำตอบว่าศูนย์เด็ดขาดนะมันคือกับดักมันอาจจะไม่ใช่ศูนย์เสมอไปเพราะเราต้องคิดเครื่องหมายบวกลบไว้ก่อนเสมอ เนยจะมาบอกแค่นี้แหละ เพราะตอนสมัยเนยเรียนมัธยมเนยก็เจอกับดักนี้ ตอบผิดไปหลายข้อเลย เจอสามคูณศูนย์เจ็ดคูณศูนย์กูตอบศูนย์หมดเลยคะแนนกูก็ศูนย์ กูอยากจะร้องไห้โอเคขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวเนยจะท่องสูตรคูณแม่สองถึงสิบสองในนั้นนะ